สวัสดีค่ะ อันอันนะคะ แล้วก็อยู่กับช่องอันอันขายฟอร์ Channel นะคะ วันนี้อันพามาพบกับนะคะตัว Everest นะคะ ตัวนี้เป็น Everest 10 นะคะ ลูกค้าที่มองผิวเผินอาจจะมองว่าเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ แต่เจ้าตัวนี้เป็น Everest 10 นะคะ เป็นเครื่อง 2.0 นะคะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะคะ ในราคาค่าตัวนะคะ จริงๆ ราคาค่าตัวเนี่ยเขาจะอยู่ที่ 1,392,000 บาทนะคะ แต่ตอนนี้เราไม่ขายนะคะ ขายไปเลยในราคาเพียง 1,249,000 บาทนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นราคาโปรโมชั่นอยู่นะคะสำหรับเจ้าตัว Everest 10 นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นที่ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ อย่างตัว Ford Pass นะคะ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวของ Everest ตัวนี้ได้นะคะ สามารถดูในเรื่องของตำแหน่งของตัวรถนะคะ นัดหมายเข้าศูนย์บริการนะคะ อายุน้ำมันเครื่องนะคะ รวมถึงสตาร์ทรถและดับรถนะคะ จากมือถือเลยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่เป็นสาย iOS นะคะ ก็สามารถที่จะสั่งสตาร์ทผ่าน Apple Watch ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูนะคะว่าเจ้าตัว Everest 10 ตัวนี้นะคะ แต่งอะไรไปบ้างนะคะ ถึงเหมือนเจ้าตัวรุ่นสปอร์ตนะคะ ที่จะเป็นตัวที่มันเป็น 1,580,000 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแต่งอะไรบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้าท่านนี้ค่ะ เลือกเป็นรถสีดำนะคะ ด้านหน้าก็ฝากระโปรงนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวคำว่า Everest นะคะ ตัวเล็กแบบนี้นะคะ เหมือนรุ่นสปอร์ตนะคะ ตัว Everest ตัวเล็กเนี่ยจะเป็นตัวเบิกศูนย์นะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นตัวใหญ่ๆนั้นจะเป็นของตัวลานซัพพลายเออร์นะคะ ในรวมถึงตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าก็จะมีหลายแบบนะคะ ลูกค้าบางคนเห็นตัวม้าตรงนี้ก็มีนะคะ หรือจะเป็น FORD นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว FORD ที่เป็นแบบ random อีกแบบนึงนะคะ กระจังหน้าเนี่ยลูกค้าเลือกสั่งได้เลยนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะคะ พร้อมกับไฟหน้า 3 จุดนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์นะคะของกระจังหน้านะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เพิ่มนะคะไฟตัวครอบไฟนะคะที่เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ก็จะเพิ่มความโดดเด่นให้ตัวไฟมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไฟวิ่งกลางวันก็ทำงานไฟหน้าก็เป็นอัตโนมัตินะคะ เปิดปิดอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นชุดนะคะ วิกเตอร์นั่นเองนะคะ คือครอบไปเลยนะคะ ไม่ได้ถอดกันชนเก่าออกนะคะ แล้วก็ไฟหน้านะคะ จะเป็นตัวนี้ไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเป็นแบบ LED นะคะ ตัวคลิปตรงนี้ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ ไม่ชอบนะคะ ก็สามารถที่จะทำเป็นสีดำได้นะคะ แจ้งอันได้เลยนะคะ มาในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างของตัว Everest 10 เนี่ยเดิมๆเขาจะเป็นแม็กนะคะที่เป็นขอบ 18 นะคะ ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นแม็ก AT นะคะแบกขอบ 20 นะคะยาง AT นะคะ ตัวนี้ก็จะ วิ่งบนถนนขรุขระได้นะคะถนนเรียบก็ได้นะคะ หน้ายางจะเป็น 275 55 R 20 นะคะ ตัวแม็กเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแม็กลายที่อันรีวิวก็ได้นะคะ เลือกได้เลยเราจะมีการส่งรูปแม็กให้ลูกค้าเป็น 10 10 รูปนะคะ แต่ก็ข้อเสียของการใส่ตัวแม็กที่เป็น AT หรือว่าดอกยางที่ใหญ่ๆนะคะรถอาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะคะ เวลาลูกค้าขับความเร็วสูงนะคะ แต่ว่าเป็นปกตินะคะ หรือลูกค้าอาจจะ up size เป็น รุ่นที่ราคาสูงขึ้นนะคะ อย่างพวกโตโยหรือว่า BF Footlit ไปเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ในเรื่องของคุณภาพระยะยาวด้วยนะคะ แต่ถามว่าตัวนี้วิ่งได้ไหมวิ่งได้เหมือนกันนะคะ แต่อาจจะมีเสียงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นยางดอกใหญ่นะคะ ไม่ใช่แบบยาง HT ที่เน้นวิ่งถนนดำนั่นเองนะคะ มาถึงด้านข้างนะคะ จริงๆแล้วตัวนี้นะคะสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ แต่ลูกค้ายังเหลือคงเอกลักษณ์ของรุ่นเทนไว้นะคะ แต่ลูกค้าท่านไหนที่อยากจะทำให้มันเป็นสีดำหมดนะคะ ก็สามารถแจ้งได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของด้านข้างประตูนะคะ ด้านข้างประตูตรงนี้ก็ติดเพิ่มได้นะคะ ลูกค้าคนไหนอยากติดนะคะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้าอันก็จะมีลูกค้าที่ติดเป็นตัวสปอร์ตเลยนั่นเองนะคะโอเค ด้านในนะคะก็ ในเรื่องของตัวเบาะนะคะ ฝั่งคนขับก็จะเป็นไฟฟ้าหน้าจอดิจิตอลนะคะ ตรงกลางก็เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะคะ รวมถึงตัวพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ที่เป็นกิมมิคเลยพี่ผู้หญิงขับได้แน่นอนค่ะ เพราะพวงมาลัยเบามากหน่วงตามความเร็วของตัวรถด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วกันสาดนะคะ ตัวคิ้วกันสาดตรงนี้ก็จะอาจจะ เพิ่มเสียงนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ไม่อยากติดก็แจ้งได้นะคะ เพราะว่ากระจกของฟอร์ดเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะ เวลาลมตีเข้าค่ะจะขึ้นไปปกติอยู่แล้วนะคะ แต่ท่านไหนที่ไม่อยากใส่ก็แจ้งอันได้เหมือนกันนะคะ รวมถึงตัวครอบนะคะ ครอบปกติแล้วตัวมือจับเนี่ยจะเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าก็ทำเป็นสีเขาเรียกว่าใส่ครอบตัวดำด้านเข้าไปนะคะ เพื่อให้มันตัดนิดนึงนะคะ กับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวกุญแจที่เป็นรีโมทนะคะ ลูกค้าก็ไม่ต้องเอากุญแจออกมา เวลาลูกค้าจะใช้ก็แค่สอดมือเข้าไปนะคะ แล้วก็เวลาจะปลดล็อกนะคะ เวลาจะล็อกรถก็แค่กดนะคะ รถก็จะล็อกอัตโนมัตินะคะ รวมถึงเวลาล็อกกระจกก็จะพับอัตโนมัติด้วยนะคะ มาถึงตัวด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายนะคะ ลูกค้าตัวไฟของตัว Everest ตัว Trend เนี่ยจะเป็นไฟแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะคะ จะไม่มีแบบนี้นะคะ อันนี้เราเบิกศูนย์ให้ลูกค้าใหม่เลยนะคะ เป็นไฟท้าย signature ของศูนย์เลยนะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ รวมถึงฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายของรุ่นเทนเนี่ยจะเป็นฝาท้ายแบบ manual นะคะ คือต้องกดดึกดึงแล้วเราก็ต้องผลักขึ้นนะคะ อันนี้เราติดตั้งเป็น ตัวฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ให้ลูกค้าเพิ่มเติมด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ก็คือทำงานได้ปกตินะคะ เหมือนกับตัวนี้เลยนะคะ รวมถึงสามารถเปิดฝั่งด้านหน้าฝั่งคนขับได้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของรีโมทนะคะ เปิดได้ 3 ที่นะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ลูกค้าอาจจะแปลกตานิดนึงนะคะกันชนท้ายเนี่ยจะเป็นแบบท่อสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ซึ่งตัว Victor เนี่ยมีท่อให้เลือก 3 แบบเลยนะคะ ท่อเลข8ท่อคู่นะคะที่ท่อคู่ที่เป็นเลข8แล้วก็วงกลมแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เลือกได้นะคะ ซึ่งการทำงานของเซ็นเซอร์หลังก็ทำงานได้ปกตินะคะ รวมถึงตัวกล้องด้วยนะคะ ที่เราเปลี่ยนไฟท้ายก็ทำงานได้ปกติเหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้านะคะท่านไหนนะคะที่มองหารถครอบครัวนะคะ ในราคาไม่เกิน 2 ล้านนะคะ หรือว่าล้านสามนะคะตอนนี้ Everest 10 นะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าอาจจะไม่ชอบในลักษณะของตัวเดิมๆจากโรงงานนะคะ ทางเราแต่งให้นะคะ แค่ลูกค้าแจ้งว่าอยากได้ชุดแต่งแบบรุ่นสปอร์ตไหมหรืออยากได้ชุดแต่งแบบไหนนะคะ เรารังสรรค์ให้ได้นะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากนะคะ เพราะราคาตอนนี้ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,249,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากจะออกรถนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะคะ ทางเรามีบริการส่งรถให้ถึงที่นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าพี่อยู่ต่างจังหวัดแล้วพี่จะซื้อรถกับอันได้ไหมซื้อได้แน่นอนค่ะ ทางเรามีเจ้าหน้าที่นะคะ ฝ่ายวิเคราะห์สินเชื่อด้วยนะคะ ที่คอยช่วยผลักดันเคสให้ลูกค้านะคะ สามารถออกรถได้นะคะ พอออกรถแล้วนะคะ ลูกค้าจะมารับเองที่นี่ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าที่โชว์รูมของเราส่งมอบรถอลังการมากนะคะ ลูกค้าอยากทราบนะคะ เข้าไปดู playlist ส่งมอบของอันได้เลยนะคะ รวมถึงต่างจังหวัดนะคะ ทางเรามีเจ้าหน้าที่ วิ่งไปเซ็นไฟแนนซ์ด้วย เวลาไฟแนนซ์ผ่านเราอันก็ขับรถไปส่งให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถโทรหาอันได้นะคะ หรือทักเข้ามาดูข้อเสนอก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 0824967839 นะคะ หรือเข้ามาเช็ครถก่อนได้ที่ Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ เพื่อให้อันได้ทำคลิปต่อไปนะคะ หรืออยากจะคอมเมนต์นะคะ บอกอันด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อันไปก่อน สวัสดีค่ะ